สวัสดีครับ วันนี้พบกับแซมนะครับที่ศูนย์รวมรถมือสองราชพฤกษ์พีคาร์เซ็นเตอร์นะครับ อยากได้รถสวยไมล์แท้นะครับต้องนึกถึงที่นี่นะครับราชพฤกษ์พีคาร์ วันนี้นะครับผมอยู่กับเจ้าคันนี้นะครับ คันนี้จะเป็น Mazda CX-5 นะครับ สองจุดศูนย์ S ปี สองพันสิบแปด นะครับ คันนี้ไม่ใช่ตัวท็อปนะครับคันนี้จะเป็นตัวรองท็อปนะครับ ของเครื่องเบนซินขนาด สองพัน ซีซี นะครับ คันนี้นะครับมาในรถสีแดงสดนะครับผมบอกเลยว่าแดง Mazda นะครับเป็นแดงพิเศษนะครับ เป็นแดง ruby นะครับ การที่พี่ไปออกป้ายแดงนะครับ และพี่จะได้สีแดงสีนี้ พี่ต้องเพิ่มเงินถึงจำนวน หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับถึงจะได้สีนี้นะครับ ปกติทั่วไปนะครับถ้าสีขาวมุกหรือสีเทาอื่นๆนะครับ จะเพิ่มเงินแค่ หนึ่งหมื่น บาท แต่สีนี้นะครับเป็นสีพิเศษของทาง Mazda นะครับที่ เป็นสีที่สวยที่สุดของ Mazda ดีกว่าอ่ะคันนี้นะครับเลยต้องเพิ่มเงินถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับถึงจะได้สีแดงแบบนี้มา บอกเลยนะครับว่าคันนี้นะครับสีแดงสดค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับถ้ารถโดนแดดนะครับ ผมบอกเลยว่าสว่างจ้าเนี่ยสะดุดตาใครๆหลายคนแน่นอน เราจะไล่มาจากด้านหน้าเขาก่อนนะครับ อย่างแรกนะครับ ไฟหน้าของเขานะครับ ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์เลนส์นะครับนี่มาพร้อมกับตัวไฟไฟตัดหมอกนะครับ อยู่ด้านล่างนะครับ ไฟตัดหมอกเขาถึงจะถึงแม้จะเป็นดวงเล็กๆนะครับ แต่ผมบอกเลยนะครับว่าความสว่างนะครับ ให้มาสุดมากครับเพราะเขาเรียกว่า ตัดหมอกแบบสปอตไลท์อ่าตัดหมอกจากสปอตไลท์นะครับ ต่อมาเรื่องกระจังหน้าครับ กระจังหน้าของ Mazda นะครับ เป็นดีไซน์เฉพาะตัวของทาง Mazda CX-5 นะครับ ที่เขาจะออกแบบกระจังหน้ามาค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับ แต่ ไม่ได้ดูเทอะทะนะครับทำให้ ตัวบอดี้รถนะครับ ไม่ว่าเป็นบอดี้ด้านหน้าด้านข้างต่างๆนะครับทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะสวยเลยนะครับ นี่ พอพร้อมกับโลโก้ Mazda อยู่ตรงกลางนะครับ กระจังหน้าเขาจะไม่ได้เป็นตัวโพลิเมอร์หรือเป็น เส้นๆหรือเป็นแบบรุ่นอื่นนะครับคันนี้นะครับคันนี้จะเป็นตะแกรงเลยนะครับ ทั้งทั้งอันเลยนะครับนี่ ผมบอกเลยครับว่าสวยมากๆ และที่สำคัญครับ นอกจากดีไซน์ต่างๆนะครับ เรื่องความปลอดภัยของ Mazda เจ้า CX-5 คันนี้นะครับ ทาง Mazda ก็ให้ความปลอดภัยมา เพราะว่า ด้านหน้านะครับเขาจะมีเซ็นเซอร์กะระยะให้เราทั้งหมด สี่ จุดนะครับ เฉพาะจุดหน้านะครับ เซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับ สามารถช่วยในช่วยในเรื่องเวลา ถอยรถเข้าซองนะครับ หรือเวลาจอดรถในที่ต่างๆนะครับ เซ็นเซอร์จะทำงานนะครับ ไม่ให้ชนเราชนกับคันหน้านะครับ นี่บอกเลยนะครับว่าด้านหน้าของเขานะครับสวยงามมากจริงๆพี่ซื้อไปที่ไม่ตกรุ่นเพราะว่าตัวนี้นะครับเป็นโฉมปัจจุบันในปีนี้นะครับ รถปี สิบแปด นะครับยังเป็นโฉมปัจจุบันอยู่นะครับ ต่อมานะครับผมมาพูดถึงล้อแม็กกัน แม็กของเขานะครับจะเป็นแม็กอัลลอยขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะครับรัดด้วยยางใหม่ของ Bridgestone นะครับนี่ สภาพแม็กนะครับผมบอกเลยว่าคันนี้นะครับแม็กสวยมากๆเลยครับไม่มีรอยขีดข่วนไม่มีรอยขูดฟุตบาทแน่นอนนะครับแม็กอยู่ในสภาพที่สวยงามเลยนะครับ ระบบเบรกนะครับด้วยความที่ว่ารถคันนี้เป็น เอส ยู วี ขนาดดีห้านะครับระบบเบรกเขาจะนำมาให้มาเป็นดิสเบรกทั้งสี่ข้างนะครับมีทั้งระบบ เอ บี เอส นะครับที่ป้องกันล้อล็อกและระบบ อี บี ดี นะครับที่ช่วยกระจายแรงเบรกสี่ล้อให้สมดุลกันครับเวลาพี่เบรกกระทันหันนะครับรับรองว่าคนในห้องผู้โดยสารหัวไม่ทิ่มแน่นอน ต่อมานะครับนอกจากสีแดงแล้วนะครับกระจกมองข้างเขายังเป็นสีแดงครับเป็นสีเดียวกับตัวรถเหมือนกันครับมาพร้อมกับไฟเลี้ยวในตัวแบบนี้นะครับนี่ไฟเลี้ยวจะเป็นแบบ แอล อี ดี เลนแล้วนะครับ ที่จับประตูเขาครับก็ยังเป็นสีแดงเหมือนกับตัวรถนะครับมาพร้อมกุญแจอัจฉริยะที่เขาเรียกกันว่า immobilizer นะครับ กุญแจตัวนี้นะครับเป็นกุญแจ เวลาในช่วยในการเลือกปลดล็อกหรือรถนะครับเราไม่ต้องควักกุญแจออกมากดให้เสียเวลานะครับเราก็แค่พกกุญแจไว้ใกล้ๆตัวนะครับแล้วเวลาปลดล็อกนะครับพี่แค่เอามือล้วง ล็อกรถพี่แค่กดปุ่มนะครับตัวนี้นะครับเพิ่มความสะดวกสบายในการ ไม่ต้องเสียเวลาล้วงกุญแจให้เสียเวลานะครับแค่แค่เอามือล้วงอย่างเดียวครับแต่พี่ต้องมีกุญแจอยู่ใกล้ตัวนะครับและกุญแจต้องอยู่ฝั่งเดียวกับพี่นะครับสมมติพี่อยู่ฝั่งขวาพี่ต้องเปิดเฉพาะฝั่งขวานะครับมันไม่สามารถเปิดได้ฝั่งซ้ายนะครับเป็นกุญแจเฉพาะตัว immobilizer นะครับ ต่อไปนะครับผมจะพามาดูนะครับว่าท้ายของเจ้า ซี เอ็กซ์ ไฟว์ คันนี้นะครับจะมีรูปร่างลักษณะหน้าตาแบบไหนแล้วก็ผมจะเปิดให้ดูเลยนะครับว่าช่องเก็บสัมภาระของ Mazda ซี เอ็กซ์ ไฟว์ คันนี้นะครับจะเก็บสัมภาระได้เยอะขนาดไหนนะครับไปเราไปดูกัน ต่อไปนะครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับมาดูท้ายของเจ้า Mazda ซี เอ็กซ์ ไฟว์ คันนี้นะครับแล้วผมจะเปิดให้ดูนะครับว่าภายใน รถคันนี้นะครับสามารถเก็บสัมภาระได้ขนาดไหนนะครับ ก่อนอื่นนะครับผมจะบอกก่อนว่า Mazda นะครับไม่ว่าจะเป็น Mazda สอง Mazda สาม ซี เอ็กซ์ สาม ซี เอ็กซ์ สามสิบ ซี เอ็กซ์ ไฟว์ ซี เอ็กซ์ แปด นะครับ ลักษณะไฟท้ายนะครับจะเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของทาง Mazda นะครับไฟท้ายเขาจะ ไม่ได้ต่างกันมากนะครับแต่จะปรับความกว้างความอ้วนหรือความเรียวแล้วแต่ทาง Mazda ที่เขาออกมานะครับแต่ไฟท้ายของเขาจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับนี่ ไฟท้ายเขานะครับจะเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะครับมาพร้อมกับไฟเลี้ยวแล้วก็ไฟถอยหลังนะครับ นี่ครับด้านท้ายเขาจะเขียนเลยว่า Mazda ซี เอ็กซ์ ไฟว์ นะครับ Skyactiv Technology นะครับ และนอกจากว่าคันนี้นะครับไม่ได้มีแต่กล้องถอยหลังนะครับคันนี้ยังมีเซ็นเซอร์วัดระยะให้เราทั้งสี่จุดเหมือนทางด้านหน้านะครับความปลอดภัยของเขานะครับมาเต็มร้อยมากเลยนะครับ ต่อไปนะครับผมจะเปิดให้ดูเลยนะครับว่า พื้นที่เก็บสัมภาระเขานะครับจะเยอะขนาดไหนนะครับผมบอกก่อนนะครับว่าคันนี้นะครับเป็นฝาท้ายแบบไฟฟ้านะครับ ข้อดีไฟฟ้าคืออะไรก่อนที่จะเปิดนะครับข้อดีของมันคือสมมุตินะครับพี่ไปช้อปปิ้งพี่ไปซื้อของอะไรก็ได้นะครับแล้วมือพี่ไม่ว่างนะครับ พี่ก็ไม่อยากวางของแล้วเอามาเก็บแล้วก็มาถือใหม่นะครับมันยุ่งยากพี่แค่เอามือสอดเข้าไปที่ปุ่มของมันนะครับแล้วกดเปิด นี่แล้วถอยมาหน่อยนะครับเดี๋ยวโดนตีหัวนะครับ แค่นี้นะครับ เป็นไฟท้ายไฟฟ้านะครับแค่นี้ก็สามารถเปิดได้แล้วแบบนี้เลย แบบนี้เลยผมบอกให้ สะดวกสบายมากเลยครับพื้นที่เก็บสัมภาระเขานะครับ พื้นฐานเบื้องต้นแล้วให้มาเยอะนะครับแต่เบาะแถวสองนะครับยังสามารถพับเก็บเพิ่มได้อีกนะครับนี่เขาจะมีตัวสลักเกี่ยวไว้นะครับคือเราสามารถเลื่อนคันโยกได้เลยก็เบาะเขาก็จะพับให้ออโต้นะครับ นี่นะครับอารมณ์อะไรนะครับยางแม่แรงต่างๆอยู่ครบนะครับพื้นที่เก็บสัมภาระได้เยอะมากๆเลยนะครับ แล้วมาถึงวิธีปิดกันล่ะ เวลาเราเปิดโอเคเรากดสวิตช์วิธีปิดนะครับมันจะมีสวิตช์อยู่ตรงนี้นะครับพี่กดสวิตช์หนึ่งทีนะครับแล้วก็ออกมาจากตัวรถหน่อยนะครับเดี๋ยวจะโดนฝาท้ายตีหัวนะครับ ก็จะปิดให้ออโต้แล้วนะครับนี่แบบนี้เลย ผมบอกเลยนะครับว่าความสะดวกสบายนะครับออปชั่นต่างๆที่เขาให้มานะครับแล้วก็ระบบความปลอดภัยของ Mazda ซี เอ็กซ์ ไฟว์ คันนี้นะครับให้มาจบแน่นอนครับไม่เช่นนั้นนะครับเขาไม่ออกห้างล้านสี่แน่นอน ต่อไปนะครับผมจะพามาดูผู้โดยสารด้านในนะครับว่าภายในห้องผู้โดยสารด้านในนะครับจะมีลักษณะหน้าตาความสะดวกสบายและความใหญ่ขนาดไหนนะครับไปเราไปดูกัน ต่อไปนะครับผมจะพาเพื่อนๆทุกคนนะครับมาดูการออกแบบดีไซน์ข้างในนะครับของ Mazda ซี เอ็กซ์ ไฟว์ คันนี้นะครับ ผมบอกเลยนะครับว่าความสะดวกสบายออปชั่นต่างๆนะครับแล้วก็เรื่องวัสดุต่างๆที่เขาให้มานะครับถือว่าสุดมากเลยนะครับ อย่างแรกนะครับผมจะบอกก่อนนะครับว่าเบาะคู่หน้าของเขานะครับเป็นเบาะปรับไฟฟ้าได้หกทิศทางนะครับ ถ้าฝั่งคนขับนะครับจะเป็นเบาะ Memory Seat นะครับที่สามารถบันทึกตำแหน่งเบาะได้ถึงสองตำแหน่งนะครับนี่ และเบาะของเขานะครับรูปทรงเบาะครับค่อนข้างที่จะพอดีกับตัวคนนะครับเป็นรูปทรงแบบรัดรูปนะคันนี้นะครับเป็นเบาะหนังสีดำนะครับสภาพเบาะบอกเลยนะครับว่าผ่านการใช้งานมาน้อยมากนะครับเพราะว่าเบาะหนังถ้าใช้งานมานานๆหรือหนักๆนะครับอย่างแรกที่เราเจอนะครับคือเบาะจะมีรอยยับเบาะขาดนะครับแต่ Mazda ซี เอ็กซ์ ไฟว์ คันนี้นะครับเบาะของเขานะครับสวยงามมากนะครับไม่มีรอยยับไม่มีรอยขาด ใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ ต่อมานะครับเรามาดูการออกแบบของเขานะครับ คอนโซลด้านหน้าของเขานะครับเขาจะออกแบบมาในโทนลายไม้นะครับจะเป็นในไม้สีเทานะครับตัวนี้นะครับเป็นการเสริมลายไม้แค่นิดนิดนิดหน่อยๆนะครับไม่ได้เสริมเยอะนะครับแต่จะเป็นออกมาจะเป็นพลาสติกเป็นตัวสีดำเงามากกว่าเพราะว่าสีดำเงาในนี้นะครับเขาบ่งบอกถึงความทันสมัยมากกว่าลายไม้นะครับลายไม้จะออกมาในโทนหรูหรามากกว่านะครับ แต่มาด้าคันนี้นะครับผสมผสานระหว่างความหรูหราและความทันสมัยนะครับมันก็เลยออกมาทั้งมีทั้งดำเงา และก็จะมีทั้งเป็นลายไม้นะครับ อย่างแรกที่ผมให้ดูนะครับคือหน้าจอครับหน้าจอทางนี้เป็นหน้าจอเดิมจากทางโรงงานนะครับเป็นจอสัมผัสขนาดเจ็ดนิ้วนะครับนี่ เราสามารถกดสัมผัสได้เลยนะครับหรือเราสามารถ บังคับจอได้ผ่าน Command Center ที่อยู่ตรงกลางนี้นะครับนี่ได้เหมือนกัน ต่อมาระบบแอร์ของเขานะครับคันนี้นะครับจะเป็นแอร์ออโต้อิสระซ้ายขวานะครับที่เราสามารถปรับอุณหภูมิฝั่งซ้ายฝั่งขวาปรับได้เลยนะครับไม่ต้องเข้าเข้ากันก็ได้นะครับ สมมติสมมติคนขับเกิดการร้อนนะครับก็ปรับลงมาหน่อยคนนั่งอยู่หนาวก็ให้พับปรับขึ้นมาหน่อยได้เลยนะครับแยกแอร์กันเลย พิเศษของเขานะครับเรื่องเกียร์ เกียร์ของเขานะครับเขาจะเรียกเกียร์เขาเรียกกันว่า Skyactiv Drive นะครับเป็นเกียร์ออโต้แบบหก speed นะครับที่เป็นเกียร์เฉพาะตัวของทาง Mazda นะครับ Mazda เขาค่อนข้างจะทำเรื่องเครื่องยนต์กับเกียร์นะครับเป็นเอกลักษณ์กันเลยนะครับเครื่องยนต์เขาจะเรียกกันว่า Skyactiv Technology แต่เกียร์จะเป็น Skyactiv Drive นะครับ อ๋อเกียร์นะครับเขาจะมีตัว Manual Mode เนี่ยนะครับช่วยให้เรานะครับผลักขึ้นผลักลงได้นะครับ นี่ผลักขวานะครับ เราผลักขึ้นผลักลงได้เลยเป็นเกียร์เป็นเกียร์โหมด manual นะครับแล้วก็ยังมีโหมดสปอร์ตให้เราเลือกนะครับถ้าเกิดเราต้องการทำความเร็วนะครับ นี่นะครับกล้องถอยหลังเขานะครับไม่ได้มีแค่กล้องนะครับเขายังมีตัวเซ็นเซอร์ช่วยเตือนทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับในกรณีถ้าเกิดว่าเราต้องการถอยรถนะครับอันนี้พี่ไม่กลัวครับพี่ไม่โดนชนและก็ไม่ชนเขาแน่นอน นี่ ต่อมานะครับตรง command center ของเขานะครับค่อนข้างที่จะทำได้หลายอย่างนะครับคืออย่างแรกคือเราสามารถปรับ volume เสียงจากตรงนี้ได้นะครับ นี่ครับ แล้วก็ยังมีทั้งเบรกโฮเป็นออโต้โฮแล้วก็ยังมีทั้งเบรกมือไฟฟ้าด้วยนะครับ ต่อมานะครับเรามาฝั่งคนขับนะครับฝั่งคนขับนะครับอย่างแรกคือตัวพวงมาลัยเขานะครับพวงมาลัยของเขานะครับจะเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับแบบสามก้านนะครับที่ลูกค้าสามารถเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับกดรับสายกดวางสายได้นะครับแล้วก็มาพร้อมกับระบบ Cruise Control นะครับเป็นระบบล็อกความเร็วนะครับ คันนี้นะครับไม่ได้มีแต่ Manual Mode นะครับ Manual Mode Manual Mode นะครับที่ปรับตรงเกียร์นะครับคันนี้ยังมีตัว Paddle Shift มาให้เราด้วยนะครับ อยู่หลังพวงมาลัยนะครับอันนี้เราสามารถปรับ Paddle Shift ได้ผมบอกเลยนะครับว่าเหมือนรถสปอร์ตเลยนะครับที่ตบขึ้นตบลงอารมณ์เหมือนเฟอร์รารี่เลยพี่ตบไปตบมาอยู่งั้นอ่ะ ผมว่ากันนะคันนี้นะครับขับสนุกนะครับ หน้าปัดเรืองไมล์เขานะครับเป็นเรืองไมล์สีขาวนะครับ หน้าปัดของเขานะครับคันนี้เนี่ยเขา ให้ความเร็วมาถึงสองร้อยหกสิบกิโลเมตรเลยนะครับ แต่ผมบอกเลยนะเอาจริงๆนะครับขับอยู่ประมาณหนึ่งร้อยสาม หนึ่งร้อยสี่ก็ถือว่าพอแล้วครับเราไม่ต้อง ขับเร็วเราเน้นขับเท่ดีกว่านะครับไม่ต้องขับไม่จำเป็นต้องขับเร็วครับสมัยนี้พี่แค่ขับคันนี้นะครับสีแดงเด่นอย่างนี้นะครับขับเท่ๆนะครับพี่สาวมองแน่นอนไม่ต้องขับเร็วให้เสียเวลานะครับเขามองไม่เห็นขับช้าๆนะครับให้เขาเห็นดีกว่าว่าเราเขาเป็นใครเราเป็นใครหน้าตาเป็นยังไงเขาสนใจมากกว่านะครับ ต่อมาเรื่องระบบระบบต่างๆนะครับคันนี้ยังมีทั้ง i-Stop นะครับที่ช่วย ดับประหยัดพลังงานเรื่องประหยัดพลังงานดีกว่าเพราะระบบตัวนี้นะครับเป็นระบบช่วยเวลาพี่จอดติดไฟแดงนะครับระบบจะทำการดับเครื่องยนต์ให้เลยนะครับถือว่าเป็นการประหยัดพลังงานนะครับแต่ระบบไฟระบบแอร์ต่างๆนะครับยังใช้งานได้อยู่นะครับ แต่ถ้าติดดับนานๆนะครับพี่ผมบอกแล้วแอร์ก็ร้อนได้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้าไม่นานก็ใช้ได้แต่ถ้าคิดว่าดับนานๆพี่ติดแอร์ไว้เถอะติดเครื่องไว้เถอะร้อน แล้วก็มีอะไรบ้าง traction control อ๋อคันนี้นะครับ ฝาท้ายเป็นฝาท้ายไฟฟ้านะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับฝาท้ายไฟฟ้าเป็นยังไง ด้านข้างนะครับอ๋อด้านข้างกระจกออโต้ครับทุกอย่างปรับไฟฟ้าหมดทุกอย่างนะครับโดยรวมนะครับผมบอกเลยนะครับดีไซน์รูปแบบต่างๆนะครับที่เขาทำมาให้ Mazda ซี เอ็กซ์ ไฟว์ คันนี้นะครับตอบโจทย์ทุกการใช้งานแน่นอนนะครับ ที่สำคัญนะครับนั่งสบายด้วยไม่ไม่เล็กจนเกินไปแล้วก็ไม่ใหญ่จนเกินไปนั่งกำลังพอดีเลยนะครับ ต่อไปนะครับผมจะพามาดูนะครับว่าห้องผู้โดยสารแถวหลังนะครับจะมีลักษณะแบบไหนนะครับไปดูกันเลย ต่อมานะครับผมจะพาเพื่อนๆทุกคนนะครับมาดูว่าภายในห้องผู้โดยสารแถวหลังนะครับของ Mazda นะครับเวลามีคนนั่งนะครับหรือพี่นั่งเองจะรู้สึกยังไงนะครับ อย่างแรกผมบอกถึงเรื่องเบาะของเก่าก่อนนะครับเบาะ Mazda นะครับจะเป็นเบาะหนังสีดำมือห้าด้านหน้านะครับนี่เบาะลักษณะแบบนี้เลย การนั่งสรีระต่างๆนะครับผมบอกเลยนะครับว่าข้างหลังมีพื้นที่กว้างมากเลยนะครับเพราะนี่ เข่าไม่ติดนะครับผมสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดนะครับผมก็ไม่ได้เตี้ยมากนะครับแต่ผมสามารถนั่งสบายนะครับโดยที่ผมไม่ได้ปรับเบาะข้างหน้านะครับเบาะเดิมแบบแบบเดิมกับระยะเท่าเดิมเลยนะครับ แต่ผมนั่งได้สบายนะครับเข่าไม่ติดนะ แล้วก็ทาง Mazda คันนี้นะครับเขาใส่ใจเรื่องผู้โดยสารแถวหลังนะครับเพราะว่าเขายังมีแอร์หลังมาให้เรานะครับที่แยกจากด้านหน้าเลยนะครับเราไม่ต้องพึ่งแอร์จากด้านหน้านะครับเรามีแอร์เป็นของตัวเองแล้วนะครับผู้โดยสารด้านหลังครับบอกว่า ไม่ร้อนแน่นอนนะครับนี่ ต่อมานะครับผมจะให้ดูว่าครับความพิเศษของทาง Mazda นะครับที่ แบรนด์อื่นไม่มีหรืออาจจะมีแล้วผมอาจจะไม่รู้แต่โดยส่วนมากที่ผมดูแต่หลายคันที่ผมรีวิวมาในเต็นท์แปดสิบกว่าคันนะครับ ไม่มีตัวนี้นะครับคืออะไร พอเราดึงที่พักแขนมานะครับไอ้ที่วางแก้วสองแก้วนะครับปกติมีทุกคันแหละ แต่ทาง Mazda นะครับมีช่องเพิ่มเติมนะครับนี่ผมบอกเลยนะครับว่า ไม่มีรุ่นไหนนะครับนอกจาก Mazda นะครับที่เขามีช่อง ยู เอส บี ให้เราจากตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับยังสามารถเก็บของได้เล็กๆน้อยๆนะครับถ้าเกิด พี่ต้องเก็บของอะไรไม่ไม่ใหญ่มากเช่นปากกงปากกาอะไรเงี้ยพี่สามารถเก็บนี้ได้เลย นี่นะครับ จุดเด่นนะครับที่ ผมไม่เจอในคันอื่นนะครับนอกจากว่า Mazda Cx-5 นะครับที่เป็นโฉมนี้นะครับทั้งสามคันของเรานะครับของเราจะมีคันที่เป็นสีน้ำเงินกลมนะครับเป็นสีน้ำเงินออกน้ำทะเลฟ้าน้ำทะเล สีแดงแล้วก็สีขาวนะครับเรามีหมดสามคันนะครับเป็นตัวท็อปสองคันแล้วก็ตัว S หนึ่งคันนะครับ ต่อไปนะครับผมจะพาเพื่อนๆทุกคนนะครับมาดูว่า Mazda Cx-5 คันนี้นะครับห้องเครื่องเขาจะมีลักษณะหน้าตาแบบไหนนะครับมา เปิดให้ดูเลยนะครับนี่ อ่า อย่างแรกนะครับผมพูดถึงเรื่องสีก่อนนะครับ ภายนอกสีแดงก็จริงนะครับภายในแม้กระทั่งคานต่างๆยังเป็นสีแดงเหมือนกันนะครับฝาโปร่งสีแดงทุกอย่างผมบอกเลยว่า คันนี้นะครับแดงคันจริงๆแล้วก็เรื่องลักษณะคานนะครับคันนี้คานเขาค่อนข้างที่จะสวยนะครับเม็ดอาร์คต่างๆนะครับไม่มีรอยชนจากการใช้งานแน่นอนนะครับ เครื่องยนต์ของเขานะครับเป็นเครื่องยนต์ Skyactiv นะครับ มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซินขนาด สองพัน ซีซีนะครับแรงม้าสูงสุดอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบห้าแรงม้านะครับแรงบิดสูงสุดอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบนิวตันเมตรนะครับเพราะฉะนั้นผมบอกเลยนะครับว่าเจ้า Mazda คันนี้นะครับ สามารถทำความเร็วต่างๆครับถือว่าทำได้ดีเลยนะครับพี่ไม่ต้องกลัวว่ารถจะใหญ่นะครับจะอืดหรือเปล่าไม่ต้องกลัวครับพี่เพราะว่าแรงแรงบิดนะครับเขามาให้มาถึงสองร้อยสิบนิวตันเมตรนะครับแรงม้าหนึ่งร้อยสิบห้าครับรับรองเร็วทันใจแน่นอนนะครับ ต่อมานะครับเราพูดถึงราคานะครับ ผมบอกเลยนะครับว่าเจ้า Mazda CX-5 คันนี้นะครับรถปี สิบแปด คันนี้นะครับ ประหยัดเงินกว่าพี่ซื้อป้ายแดงกว่า หกแสน บาทเลยนะครับ เยอะมากนะครับ เพราะว่าคันนี้นะครับจะเป็น Mazda CX-5 นะครับ สองจุดศูนย์ ตัว S ปี สองพันสิบแปด นะครับ คันนี้เปิดตัวอยู่ที่ราคาหนึ่งล้านสี่แสนบาทนะครับ แต่พิเศษสุดนะครับคันนี้นะครับราชพฤกษ์พีคาร์ของเรานะครับ ขายเพียงแค่ แปดแสนเจ็ดพัน บาทนะครับ พี่ประหยัดเงินกว่า หกแสน บาทนะครับกับรถปี สิบแปด นะครับระดับสีครับสียังสวยอยู่เลยครับคันนี้ สำหรับลูกค้านะครับที่ติดติดติดต่อมาจากคลิปนี้นะครับ พี่แคปรูปนี้มานะครับได้ติดต่อมาหาเรานะครับ เรามีส่วนลดให้เลยให้ทันทีเลยนะครับ หนึ่งหมื่น บาท ทุกกรณีนะครับ ไม่ว่าพี่จะซื้อคันนี้นะครับ หรือจะไปซื้อคันไหนในเต็นท์คันไหนก็ได้นะครับ หนึ่งหมื่น บาททุกคันนะครับ และที่สำคัญนะครับ ผมจะมีโปรโมชั่นนะครับ ซ่อมศูนย์นะครับรับประกัน สอง ปี สองหมื่น โลให้ด้วย คุ้มค่าคุ้มราคาคุ้มราคาแน่นอนนะครับ ยังไงนะครับ ถ้าอยากดูข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ อยากดูราคาอื่นนะครับ สามารถติดต่อ หรือดูได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท pcccar ดอท คอม นะครับ หรือโทรเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ ห้า แปด ศูนย์ แปด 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 นะครับ หรือ ไลน์ Official นะครับ pcccar นะครับ สำหรับวันนี้นะครับไงก่อนจากกันไปนะครับรบกวนช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆนะครับ ที่ผมหรือน้องคนไหนนะครับ จะมารีวิวรถคันไหนให้พี่ดูนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ